สวัสดีครับ แดนแซบอยู่มาพี่น้องป้องปายวันนี้เราจะต้มมาม่าครับ หมูสับนะครับนี่ หมูสับพริก ยอดแค มะแข้ง แล้วก็มะเขือดอกแคแล้วก็กะเพรานะครับมา เรามาทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกครับน้ำเดือดแล้ว เราใส่หมูไปก่อนนะครับเพราะมันสุกช้าครับ ปั๊บอ่า เสร็จแล้วเราก็ใส่มะเขือครับนี่ เสร็จแล้วเราก็ใส่ มะแข้งครับ บอกแข้งนะครับบอกแข้ง มันสุกช้า ส่วน ส่วนผักพวกนี้เราจะใส่อีกทีหลังครับใส่พร้อมกับมาม่า เสร็จแล้วก็แกะเครื่องปรุงใส่เลยนะครับ นี่ ปิดฝาครับรอให้น้ำเดือด ให้ผักมะแข้งและมะเขือสุกแล้วค่อยใส่ผักใส่หมูใส่มาม่าโอ้ใส่มาม่าครับ มา เรากะว่า ผักพวกนี้จะสุกแล้วนะครับ เราก็ใส่ ดอกอายอดแคลงไป ใส่ลูกโดดลงไปครับ แล้วก็ ใส่ดอกแคลงไปนะครับ ส่วนกะเพราเราจะใส่สุดท้ายนะครับ อ่ะ นี่ เสร็จแล้วนะครับนี่เลย มาม่าเราใส่ลงไปครับ นี่ ปิดฝาอีกครั้ง ครับ รอให้เดือดมา ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใส่มะนาวลงไป ยั่วๆไปเลย คน ชิม นะ ใส่น้ำปลาไปนิดนึง โอเค นี่ครับ สุดท้ายจริงๆเลยนี่ใบกะเพรา ใส่ลงไปเลยครับ ครับ เรียบร้อย ปิดไฟ นี่ครับ ต้มยำมาม่าหมูสับ on the rocks ไป กินกัน
แดน Zab U.